ไหนยังมีใคร fake shot ล็อกบอลแบบนี้อยู่บ้างครับ การ fake shot แบบบอลลั่นออกจากเท้าเนี่ย แล้วเราเล่นจังหวะต่อไปได้ยากหรือว่าเล่นไม่ได้เนี่ย ผมมีทางแก้นะครับมาให้กับทุกคนภายในวันนี้นะ คลิปนี้มีคำตอบครับ ใครที่อยากเติม eFootball ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมาก เพจผู้ติดตาม 1.8 แสนขึ้นไป ใครที่สนใจนะครับก็กดหน้าโปรผมได้เลยนะ ก็ผมใช้เพจนี้เป็นประจำนะทุกคน ก็คุ้มนะครับ เวลาเปิดแพ็คเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายทองเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ The Hunt Shop ตามตัวอย่างข้างต้นที่ผมได้ขึ้นไปนะครับ ยังมีใครหลาย ๆ คนที่ยัง fake shot แบบนั้นอยู่นะครับเวลาการตัดเข้ามาด้านในแล้วแบบบอลลั่น หรือว่า fake shot แล้วบอลไม่อยู่ติดกับเท้านะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคโคตรดีมานำเสนอในการ fake shot ให้บอลติดเท้าแล้วเราก็เล่นจังหวะต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไป วิธีการทำเนี่ยเราจะเป็นการ fake shot แบบ stunning นะครับทุกคนเห็นไหมเมื่อเรา fake shot แบบ stunning ตัดเข้าด้านในหรือว่าตัดออกข้างๆเนี่ยบอลมันจะติดเท้ามากขึ้นนะครับและเราก็จะตามไปเล่นจังหวะต่อไปได้เร็วขึ้นนะฮะนี่มันจะไม่เหมือนกับการ fake shot แบบปกตินะถ้า fake shot แบบปกติเนี่ยบอลจะห่างตัวเกินแล้วเราก็จะตามไปเล่นไม่ทัน หรือว่าบางทีก็บอลหลุดลั่นไปเลยนะครับแต่ถ้าเรา fake shot แบบเนี้ยมันจะทำให้การตามไปเล่นจังหวะต่อไป หรือว่า fake shot ตัดเข้ามาด้านในกรอบเนี่ยมันจะเล่นง่ายขึ้นแบบมากๆเลยนะครับทุกคนนะไหนใครที่ยังไม่รู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ